ส่งงานครับ Civic FD นะฮะโปร 4,500 นะครับ ล้อ 17 ท่อใบหนึ่งนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ โปร 4,500 นะฮะ โปรสิ้นปีนะครับ 2023 นะฮะ ก็มาจัดกันได้เลยนะฮะ ดูที่หน้าเพจได้เลยนะครับ ทำอะไรบ้างนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันสำหรับรถคันนี้นะครับ น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ล้อ 17 ท่อใบอ่ะไป อย่างดึงอ่ะ โอ้ยคันนี้วิ่งดีฮะ มาไว ท้ายเดินดี โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD Dog นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถที่บ้านนะฮะอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ โปร 4,500 ถึงวันที่31 ธันวานะครับ ก็ รายละเอียดมีในหน้าเพจนะฮะแล้วก็ช่วงปีใหม่นะครับ ที่อู่ไม่ได้หยุดนะฮะเปิดทุกวันนะครับหยุดตามอาทิตย์คือทุกวันพุธอยู่แล้วนะฮะแต่ช่วงปีใหม่ไม่ได้หยุดนะครับ อ่ะ พี่จูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับที่คลอง7ให้บริการในงานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่รับเลยนะครับรวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง4ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ P จูนรีแมพ Honda เจอทั้ง4ช่องทางเลยนะฮะแล้วก็แนบเบอร์ไว้ครบหมดทุกช่องทางแล้วนะฮะ อย่างใน YouTube ก็ใต้ description นะครับ มีทั้งเบอร์โทรมีทั้งเพจนะฮะ ลองดูได้เลยนะฮะโอเค ก็ส่งงานครับขอบคุณครับ